รู้ทุกสิ่งอีกทุกอย่างอีกมากมายและจะได้เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติและสายยามบริวารลูกหลานในวันข้างหน้าศึกษาเล่าเรียนกับปู่ดาบสต่อไปอีกนั่นแหละคือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะได้รับข่าวสารจากปู่แดงจะได้รับข่าวสารจากองค์ดำแสนจันทราที่ท่านทำงานอยู่องค์ศรีศรีสัตตะองค์บารมีที่ยิ่งใหญ่มันคือบรรพบุรุษที่ท่านรอคอยความสำเร็จของลูกหลานที่เกิดมาในชาตินี้ท่านรอคอยคอยความสำเร็จอยู่อย่าไปคิดว่าท่านท่านทิ้งละสังขารหรือหรือปล่อยปละละเลยปล่อยให้เป็นกรรมเป็นเวรปล่อยให้ชดใช้เวรกรรมที่เป็นอยู่ณขณะนี้หรือจะเป็นการระสำระสายในครอบครัวหรือวงตระกูลนั่นแหละคือกรรมที่รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทุกพระองค์ดูแลปกปักรักษาเขตคามทุกสิ่งทุกอย่างและครอบครัวและลูกหลานทุกคนพี่น้องทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นใยสิ่งใดอีกต่อไปทุกอย่างจะเริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้และตั้งแต่วันนี้และตลอดไปจะมีแต่ความสำเร็จจะมีแต่ความสุขความเจริญเริ่มหลุดพ้นแล้วเริ่มรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่านี่นะคือการปฏิบัตินี่นะคือการชดใช้นี่นะคือการดำบำเพ็ญเพียรที่จะมีประโยชน์ต่อกายสังขารและลูกหลานบริวารและครอบครัวต่อไปในวันข้างหน้าให้สิ้นสุดเป็นกรรมด้วยการอโหสิและการชดใช้ในการกระทำของพวกพยามารหรือจะเป็นสิ่งใดที่รับรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจากทวยเทพเทวดาคือปู่อาราดาบทหรือจะเป็นองค์ดำแสนจันทราปู่ศรีสุโธปู่พญาครุฑที่มาพร่ำสอนจะเป็นปู่อนันตนาคราชหรือปู่เทพพรหมเทวดาเบื้องบนที่ท่านส่งลงมาเกิดให้มารับรับใช้ครูบาอาจารย์นี่แหละคือการปฏิบัติเรียนรู้ล้างกายล้างวาจาใจให้สะอาดล้างจิตให้สะอาดล้างกายสังขารให้สะอาดล้างเวรล้างกรรมให้หมดในชาตินี้คือการปล่อยวางอโหสิทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเอามาใส่ใจอย่าเอามาใส่กายอย่าเอามาคิดอย่าเอามากังวลปล่อยวางแล้วเป็นศูนย์บรรยากาศอยู่ในกายสังขารไม่มีสิ่งใดปล่อยโล่งในจิตในใจไม่ให้คิดไม่คำนึงไม่ไม่รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เห็นไม่ไม่แตะต้องสิ่งใดอีกต่อไปในวันข้างหน้านั่นแหละคือการปฏิบัติที่เราไม่รับรู้สิ่งใดทุกสิ่งทุกอย่างคือการปฏิบัติคือการหลุดพ้นจากบ่วงกรรมเวรกรรมและอานิสงส์ผลบุญที่จะได้ถึงดวงตาเห็นธรรม